นี่นี่คือเออเริ่มหรือยัง
เริ่มแล้วค่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> โอ้ยไม่ต้องสวัสดีเองเดี๋ยวจะต้อนรับให้
เริ่ม
เอออ่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อนหมอหมอ ถึงคิวสักทีกับคนนี้จนผ่านมาเป็นแบบสิบ
อืม
อี พี แล้วอ่ะเราอ่ะเพิ่งมาเออทั้งทั้ง
เราไม่ยอมชวนไง เราคาดหวังว่าเป็น number one ด้วยซ้ำ
โอ้โหจริงทั้งที่เราจะต้อง list รายการมาเป็นเบอร์แรกๆแต่
แต่อะไร
คิวก็ไม่ได้
อย่า อย่าอ้างคิว
เออ
เราไม่เคยทักมา
คิว จริงเหรออ๋อ
อ๋อ ไม่คุณจูนบอกว่า
อ๋อ โอเคเออ
หนูลูก มึงทำหน้าอยู่เกาหลี
เออเออหน้าจมูกยังไม่เข้า
ยังไม่เข้าที่
ก็ยังเชิญมาไม่ได้ตอนนี้เข้าแล้ว
ไม่ได้ สวยเรียกเรียกสวยเลย
เออ เออสวยเลยที่สุดอ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับเจนเจนิสตา อ่ะวันนี้เราอยู่กับรายการเพื่อนหมอหมอชีวิตจะดีถ้ามีเพื่อนเป็นหมอ ถ้ามีหมอเป็นเพื่อน
ไปพูดชื่อรายการให้ถูกก่อน เราทำมากี่ อี พีแล้วรายการเราจริงมัน
ก็บอกไหนบอกว่าไหนบอกว่าชิวๆไง
อ่าโอเค
อ่านี่ไงชิวๆแล้วก็แบบว่าเอออะไรจำได้ก็จำจำไม่ได้ก็เดี๋ยวทีมงานก็บอกเออเออขนาดร้องเพลงตัวเองยังจำเนื้อไม่ได้
ช่างมันตัดต่อ โอเค
ภาษาอะไรกับรายการตัวเองจะมาจำสโลแกนได้มันก็แปลกป้าถ้าจำได้อะเราคือผู้ช่ำชองด้านการแพทย์
ใช่เหรอ
โอ้โหเอาจริงๆปะนี่เป็นคนพูดเลยรู้จักเจนนิสนะตอนแรกที่จะต้องเริ่มทำงานด้วยกันนะรู้จักเขาจากคลิปที่เขารีวิวตัวเองทำศัลยกรรมและตอนนั้นคือขึ้นชื่อมากแล้วอยู่ดีคนนี้ก็คือเกิดเลยในยุคนั้นน่ะมานั่งไล่เองว่าแบบเนี่ยก่อนหน้านี้เขาทำอะไรมาบ้างจมูกเป็นยังไงคางเป็นยังไงเออแต่ถ้าถ้าทำแล้วออกมาสวยขนาดนี้ก็ทุกคนก็ทำเถอะเออในเล่าความเชี่ยวชาญและความชำนาญการของเราหน่อยซิเพราะว่าเจนนิสเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ให้หมอดูหน้าให้แต่คิดไปแล้วว่าจะให้หมอทำอะไรให้แต่ขอแค่คุณทำตามโจทย์ฉันให้ได้ก็พอเนี่ย
อืม จริงหุยรู้จริงที่สุด
เออ
เพราะว่านี่จะนี่จะทำกันบ้าน
ครับ เออเออไม่รู้ได้ไงวะ
คือเราอ่ะมี
<laughs> ก็กูโดนอันนี้มา <laughs> เออ
โอเคเดี๋ยวขอเล่าก่อนว่าเราอ่ะรู้เราเราเชื่อมั่นอยู่อย่างหนึ่งเลยในคติเราก็คือเราดูกระจกอยู่ทุกวันอ่ะใครมันจะรู้จักหน้าเราดีเท่ากับตัวเราเองต่อให้หมอเจอหน้ามาพันร้อยเท่าไหร่ก็แล้วแต่เก่งแค่ไหนก็ไม่มีทางที่จะเก่งกว่าเรา
เออ เออ อ่า อ่า
เพราะเรา
อ่า
ดูทุกวัน
พอเราดูทุกวันเรารู้ตัวเองว่าเราขาดอะไรเราอยากได้อะไรเออ
เออยิ่ง
มันก็หน้าเราเราก็อยากเออก็ความสุขของเราปะเออ
ถูกต้องแล้วเราก็รู้สึกว่าอะอย่างสมมติว่าเรื่องหน้าไม่เท่ากันอย่างเงี้ยหลายคนก็จะดูไม่ออก
เออ
อย่างเวลาเราจะทำ Ulthera หรือ Thermage เงี้ยเราก็จะแบบบอกหมอเลย
อ่า
เราเรียกว่า command เลยหมอคะด้านนี้เอา
เออ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ อันนี้ สามสิบเป เปอร์เซ็นต์
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยเราก็ยกกันไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหนดูซิ
อืม
ไหนไปถึงช็อตที่เท่าไหร่แล้วอะ
แล้วถามว่าแล้วถามว่า
แบ่งส่วน
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือพลังงานเท่าไหร่รู้ไหมไม่รู้แต่เออแต่ว่าแต่ว่าต้องรู้ว่าฝั่งเนี้ยต้องได้เยอะกว่าเพราะฝั่งเนี้ยว่าฝั่งเนี้ยหน้าใหญ่กว่า
รู้รู้ไหม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นต้องทำมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยเออมาอย่างเงี้ย
อะไรแต่เราดูชั้นไขมันไงตอนทำ Ulthera เราก็หันไปดูวิมันเยอะนะนู่นนี่นั่นเอาเยอะๆเลยค่ะถี่ๆเลยต่าง
อ่า เออ เออ
ๆอยู่แล้วเรามันแบบ เราคิดมาก่อนเอ
เออ
อ
expert
คือถ้าอีกนิดนึงก็คือแบบจิ้มเอาอะองศาเลยเอามือมาเอาตรงนี้นะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ ใช่คือเหมือนตอนนั้นแบบว่าแบบพี่ว่าพี่ฤทธิ์ว่าตำแหน่งเนี้ยมันมันน้อยไปปะเจนว่ามันต้องมีตรงนี้เพื่อจะมายกตรงนี้เพื่อพยุงตรงนี้ขึ้นอีกนึง
อืม
เอ้าเดี๋ยวนะหน้าที่กูปะอันเนี้ยเออ
<laughs>
หน้าที่กูปะเออแต่คิดมาให้แล้วอ่ะแต่ก็ดีแต่ถ้าเราเจออันเนี้ยในมุมหมอนะถ้าเราเจอคนไข้หรือว่าลูกค้าแบบเนี้ยรู้สึกว่าดีนะเพราะว่าเหมือนประมาณว่าทำตามโจทย์เขาไปเลยสมมติว่าสมมตินะว่าเกิดมาเติมตำแหน่งนี้ปุ๊บแล้วมันเกิดไม่สวย
คิดให้แล้วเสร็จสับ
แต่เขาเป็นคนบอก อ่าเออแต่สำหรับเขาเขายังถือว่าดูตัวเองได้ออกอยู่เพราะเขาสวย
อืม ก็จริง
เออจบอ่ะมันจะมีสองสายอ่ะคนที่ทำศัลยกรรมหรือคนที่ทำหน้าอย่างนี้แล้วกันเนาะเออมันจะมีสายหนึ่งที่แบบว่าทำแล้วต้องการให้ทุกคนรู้เลยว่าทำก็คือเดินมาแล้วรู้มาแต่ไกลไม่ต้องบอกใครเลยอะเหมือนแบบหน้ามันตะโกนมาแล้วว่าฉันทำหน้ามาฉันศัลยกรรมมากับอีกแบบหนึ่งคือไม่ต้องการให้ใครรู้แต่ต้องการความเป็นธรรมชาติแล้วก็แทบจะดูไม่ออกจ่ายแพงได้ไม่ว่าแต่ผลลัพธ์ต้องใกล้เคียงกับความเป็นธรรมชาติมากที่สุดเออ
อืม อืม หนูเป็นแบบอันนี้นะที่แบบว่าเอาแบบธรรมชาติที่สุดไม่อยากให้ใครรู้แต่มีอีกประเภทหนึ่งอย่างหนูเงี้ยใครไม่ทักว่าแบบสวยขึ้นหรืออะไรนี่ไปบอกเขานะบอกว่านี่ไปทำจมูกมาที่เกาหลีแกฉันทำตามาแล้วพี่ฤทธิ์อะเวลาไปกินข้าวอะไรเงี้ยชอบบอกว่าเจนิสมึงไม่ต้องพูดก็ได้เรื่องแบบเนี้ยไม่ต้องบอกเขาแต่คือเราก็แค่แบบก็ไม่สวยขึ้นหรอทำไมไม่ทักเลยดูตาสิวะ
เออ อ่า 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 เออ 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 อ่ะแต่นี่เป็นแต่นี่เอออ่ะสวยป่ะ เอออ่ะโอเคอ่ะกล้องแตกแล้วเออเออ
ฟันด้วยอะยิ้มยิ้มปุ๊บ ยิ้มปุ๊บเห็นป้าหน้าเปลี่ยนฟันเป็นเหมือนศัลยกรรมที่แบบบอกตามตรงนะหลายคนชอบละเลยแต่พอทำฟันมาปุ๊บหน้าเปลี่ยนจริง
เออ เอออ่าอ่าฟันสวย แม่ เหนื่อยใจกับเขามากเออ เหมือนเขาพูดเหมือนเขาแบบ
อะไร
ภูมิใจในความสวยอะว่าแบบว่าเฮ้ยส่องกระจกแล้วแบบกูสวยว่ะ
ไม่ตอนส่องกระจกคิดตลอดว่าต้องทำอะไรเพิ่มดี
พอแล้วสวยแล้ว
ไหนลองยกซิปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยทำทุกวันแบบไหนปากมีตรงนี้หน่อยดีไหมวะเอออะไรอย่างเงี้ยชอบคิดตลอด
สวยแล้ว เออ แต่เนี่ยเป็นคนที่เหมือนคุยกับคนไข้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางคือสมัยเนี้ยโลกมันก็เปิดกว้างแล้วแหละการดูแลตัวเองการทำความสวยความงามการศัลยกรรมใดๆเป็นเรื่องปกติเนาะแต่นี่ก็จะบอกคนคนไข้เสมอว่าเนี่ยเดี๋ยววันเนี้ยทำไปให้ทำให้เต็มที่เลยทำฉ่ำเลยฟิลเลอร์ตั้งกี่ซีซีก็ไม่รู้เออแต่ว่าเราอ่ะไม่ต้องบอกใครก็ได้ เราสามารถฉีดหรือทำอะไรก็ได้ให้ผลลัพธ์เป็นธรรมชาติเออแต่ว่าก็จะมีแบบแบบนี้แหละที่ฉัน
เน้นธรรมชาติ
แต่ฉันทำมาแล้วแต่บอกทุกคนว่าฉันทำมาแล้วเออก็มีเออ
แต่อยากบอกอืม ไม่เพราะว่าเรามีเพื่อนเป็นหมอที่มีคลินิกหลายสาขาเราก็เลยอยากที่จะแบบเออเราไปทำมาแล้วเป็นไงผลลัพธ์เป็นยังไงเราก็เลยอยากจะแบบเชิญชวนหมอดีๆแนะนำดีๆไม่ดีเหรอ
เออโอ้ย เออ เออดี
เลิศนะ
แต่ผิวใสขึ้นนะช่วงเนี้ย
อะยังไงอะ อยู่ไหนอะของอยู่ไหน
ยังยังไม่ให้เข้า
อ๋อ ยังไม่
ยังไม่ให้เข้า
โอเคโอเคหมอโอเค
เออ ยังไม่ให้เข้าเออ
โอเคโหเราก็รีบไงทักหน่อยเอ๊ะเข้าเลยป่ะเนี่ยเออ
เออ เออเออเข้าเลยมันเข้าเร็วไปอ่ะเออรอก่อนได้ป่ะ
ได้ได้ได้
แล้วแล้วมัน
ได้
แล้ววันนี้นางก็คือมาถ่ายนะมาถ่ายเพื่อหมอหมอนะแต่ว่าเอาของมา tie-in คนขายยังไม่รู้เลยจ้า
เจ้าของรายการ
เออ เจ้าของรายการ
ไม่เขาเรียกว่าแบบเชิญชวนให้แบบว่าลูกค้าเข้าไงอันนี้เราเป็นการประเดิมเปิดลองเช
อ่า อ๋อ ลองขายไม่เป็นไรเราคนกันเองอยู่แล้วขายเจนนิสก็ช่วยขายของให้เราเยอะฉีดยาค่อยคนต่อคนต่อหลายคนเรามามาทำหน้าตามมาทำอะไรตามตั้งเยอะเราจะช่วยฉีดกลับจะเป็นไรล่ะเอ
ิ ง นี
อ่ใช่ไหมเออมันงานเพื่อนฝูงมิตรภาพอยู่แล้วปะ
ขอคลิปด้วยนะขอขอคลิปแยกหมายถึงว่ารายการก็อะไรแต่ขอคลิปแยกด้วย เฮ้ยทำไมเงียบอ่ะทำไม shot feel อ่ะ
เธอ
เจอคนไข้ช็อตอ่ะ
เธอมันมันมันเกินไปเป้าบางที <laughs> อ่ะเดี๋ยวเล่าให้มันเข้าธีมรายการก่อนสักหนึ่งเรื่องอ่ะขอ
ธีมรายการคืออะไรยังไม่รู้เลย
ขอหนึ่ง เอ้าแล้วตอนต้นรายการคือกูยังไงเหรอกูพูดภาษาใบ้เหรอหรืออะไร
ไหนยิงคำถามมาหน่อยให้ตอบ อ่ะเข้าเรื่องหมอดูหมอดูก็คือจะมีประจำอยู่สองคนคนหนึ่งอ่ะก็จะเป็นแบบดูในระยะสั้นๆรู้เลยว่าเขาดูในระยะสั้นอ่ะแม่นเออแต่อีกคนหนึ่งอ่ะก็จะดูในแบบระยะยาว
อืม
feel แบบไอ้ที่หมอดูฮวงจงฮวงจุ้ยอะไรอย่างเงี้ยจะดูในระยะแบบปีสองปีอะไรอย่างเงี้ยได้
อ่า อ่า
ก็คือเราอ่ะใช้บริการหมอดูอ่ะก็ต่อเมื่อเวลาเราเอ่อมีปัญหาอะไรที่เราจะต้องตัดสินใจเออว่าจะเอาแบบอย่างนี้ดีหรืออย่างนี้ดีอะไรอย่างเงี้ย feel แบบแล้วถ้าเราเลือกทางนี้ล่ะเราจะเป็นไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่มันตัดสินใจยาก
อ่ะ มีเรื่องที่แบบว่าว้าวๆแบบน่าขนลุกปะ
ไม่มี
อ่ะ
<laughs> บอกแล้วว่า อี พี นี้ไม่มีคอนเทนต์เรื่องหมออะไรทั้งนั้น
เราเล่าอะไรวะ เราเล่าอะไรวะเออได้ข่าวได้ข่าวอย่างหนึ่งมาว่า เขาป่วยเป็นโรคที่คนฟังแล้วจะต้องเอ๊ะ คือ โรคกินน้ำเปล่าเยอะเกินไป อ่ะ ใครไม่งงใครไม่งงจะงงมากคือยังไงอ่ะไหนเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อย
เออ เริ่มจากอาการตอนแรกตื่นมาก็รู้สึกมีไข้หนาวสั่นแล้วก็รู้สึกว่ามือแขแบบว่ามือเท้าอะชา
อ่ะ ชาอ่ะ
เออรู้สึกแบบทำไมอะแบบเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนาวมากเลยนะตอนนั้นอากาศร้อนมากแต่ก็คือห่มผ้านวมอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วตอนนั้นไปถ่ายละครก็คือใครพูดอะไรมาคือเราไม่มีความรู้สึกเลยเราตายด้าน
เหรอเบลอร์ไปหมดเลยเหรอ
เบอร์คือรู้ว่าเขาพูดแบบนี้เออหมายความว่าไงแต่ก็ไม่เราไม่มี
เหมือนสมองมันช้าลงปะ
ใช่ มันเหมือนมันช็อตอะมันเหมือนคอมพิวเตอร์พังอะ
อ่า อ่า อ่าฮะ
เออทีเนี้ยเราก็เกิดอาการกลัวตาย เพราะเราไม่เคยเป็นแบบนี้มันน่ากลัวมากอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
เออทีนี้ เออก็ไปหาหมอแล้วตอนนั้นก็เป็น panic ขึ้นมาเพราะว่ารู้สึกว่ากองอ่ะเขาจะแบบเหมือนอีกวันหนึ่งต้องถ่ายเออแล้วเขาเร่งถ่ายมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เป็น
อืม
panic มากเลยแบบเฮ้ยจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยร่างกายก็แบบไม่พร้อมเพราะว่าเราเราแสดงสีหน้าอะไรไม่ได้เลยเพราะเราไม่รู้สึกอะไรเลยแล้วแบบมือเท้าก็คือชาหนักมากชากว่าเดิมอะไรเงี้ยอะแล้วสักพักหมอเขาก็อ่ะมาดูมีไข้เปล่าตอนแรกก็เหมือนจะไม่มีไข้เว้ยเขาก็จะให้กลับบ้าน
อืม อ่าฮะ ดูดูตรวจไม่เจออะไร
ใช่เจนจริงๆเจนก็กลับบ้านไปแล้วด้วยซ้ำแล้วรู้สึกว่าแบบ
อ่า
ไออาการชามันยังไม่หายไปแล้ว
อ่า
ไม่กล้าหลับไปเพราะว่ากลัวว่าพรุ่งนี้จะไม่ตื่นขึ้นมาเว้ย
เออ
ก็เลย ขับรถไปที่
ไปอีกรอบอืม
อีกรอบหนึ่งเออแล้วคราวนี้ก็เหมือนมีไข้อะไรเงี้ยเขาก็ตรวจเลือดอะไรอย่างเงี้ยจริงจังแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยเออโซเดียมกับโพแทสเซียมอ่ะน้อยมากแบบต่ำมากแต่คือเขาบอกว่าต่ำแบบว่าเกือบขั้นวิกฤตเลยเขาใช้คำนี้ว่าเกือบขั้นวิกฤต
อื ม
ซึ่งคนที่กินแล้วมันมีข่าวออกมาด้วยว่าแบบเนื้อสมองอาจจะบวม
อ่า
อันนี้ข่าวนะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วเราก็เลยกลัวเว้ยว่าที่เราแบบสมองมันสั่งการช้าเพราะว่าเพราะสิ่งนี้หรือเปล่าหรือว่าเราสมองสมองบวมตอนแรกคือบอกบอกเขาด้วยนะบอกว่าอยากให้ทำไอเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
เอ็มอาร์ไอ
เอ็มอาร์ ไออ่า
แต่ก็สรุปก็ไม่ได้ทำเพราะว่าอาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนแบบว่าเขาก็ให้โพแทสเซียมที่แบบเป็นเม็ดอะไรเงี้ยกินอะไรเงี้ยเออก็คือเหตุเกิดจากการกินน้ำเยอะเกินไปคือมันไม่
อ่า อ่า
balance กับสารอาหารที่เรากินอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็คือต้องยอมรับว่าเราก็ลดความอ้วนด้วยเพราะว่าต้องถ่ายงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยกินก็ไม่ตรงเวลาต่างๆแล้วกินน้ำเยอะ
กินน้ำเยอะนี่กินเยอะแค่ไหนถึงบิดมีอาการนี้
สิบหกขวดแบบ สิบหกขวดแบบที่มันเป็นขวดปกติอะขวดกลาง
ไหมขวด หกร้อยหกร้อยขวดด้วยสิบหกเป็นเท่าไหร่ เก้าจุดหกลิตร
ใช่ ใช่แปดเก้าลิตรใช่
แปลว่ากินน้ำไปประมาณสิบลิตรในวันนั้น
ใช่ไม่กินอย่างนี้มาตลอด
ตลอด
ตลอดกินอย่างนี้ตลอดเลยแบบกินทีสมมุติว่า
คนเราคนเราควรดื่มน้ำวันละกี่ลิตร
แปด
แปดแก้ว
หก อ๋อเหรอแปดแก้วเหรอ
คนเราควรดื่มน้ำวันละแปดแก้วหรือสองลิตรแต่อันนี้กินไปประมาณสิบลิตร
สองลิตร เออ ใช่
แล้วซึ่งอาการที่เกิดขึ้นมาซึ่งอันนี้มันเป็นภาวะที่เจอได้จริงๆนะเป็นเอฟเฟกต์จากการที่น้ำเนี่ยมันเข้ามาทำให้เกลือแร่ต่างๆในร่างกายเราลดลงซึ่งอาการที่เจนิสเป็นน่ะเรียกว่า hyponatremia
เออใช่
หรือว่าคือน้ำที่กินเข้ามาอย่าลืมว่าน้ำที่เรากินน่ะ มันเป็นน้ำเปล่าๆไม่มีแร่ธาตุแต่ในเส้นเลือดเราอ่ะทุกทุกเส้นเลือดที่วิ่ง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 อยู่ในผิวเราอ่ะในร่างกายเราอ่ะอันนั้นคือมีแร่ธาตุอ่ะหนึ่งในนั้นก็คือโซเดียมหรือว่าเกลือแร่พอมันมากินเข้ามาเยอะแบบสิบลิตรน่ะร่างกายเรามันก็เหมือนรับน้ำเปล่าๆมา dilute effect เกิดขึ้นทำให้ตัวนี้มันต่ำลงซึ่งพอไอ้เกลือแร่นี้ต่ำลง
ใช่
ตัวเกลือแร่จริงๆมันมีหน้าที่ในการที่จะพยุงน้ำไว้ในเส้นเลือดคือปกติโซเดียมมันจะดึงน้ำไว้ในเส้นเลือดแล้วทีเนี้ยพอโซเดียมมันต่ำปุ๊บแล้วน้ำเปล่าๆมันเยอะมันก็เลยกระจายไปอยู่ตามข้างนอกเส้นเลือดเต็มไปหมดไปอยู่ตามเนื้อเยื่อต่างๆสมองก็เลยบวมได้
ดูดิ อืมจริง
เออ นั่นแหละ เออมันร้ายแรงจริงๆมันเป็นภาวะที่อันตรายถึงชีวิต
ร้ายแรงค่ะ เกือบตาย
ถึงชีวิตนะบอกก่อนอ่า ก็สิบเหมือนเดิม สิบลิตรเหมือนเดิม
ก็ได้โลกหมายถึงว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนนิสัยตรงที่จากที่เวลาเราได้น้ำมาปุ๊บเรากินหมดขวดใช่ป่ะเราเป็นการจิบ
เออ ค่อยๆจิบอืม
ใช่หมอเขาบอกว่าให้จิบเอา
อ่าก็ยังดื่มน้ำเยอะเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อ่าแต่ตอนนี้หน้าใสขึ้นนะไปทำอะไรมา
อ้าวยังไงยังอะ
เข้าเลยกูไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเออ เอ้ยแต่หน้าใสจริงตั้งแต่เดินเข้ามาแล้ววันนี้ว่าจะทักแล้วว่าไปทำอะไรมา นอกจากยิงเลเซอร์ที่เดอะลิสคลินิกแล้วเนี่ยเออทำอะไรอีกเหรอเอาถุงมาเลยนี่มาเนี่ยแล้วอันเนี้ยเอาจริงๆนะอันเนี้ยทุกคนสาบานนะลิฟไม่รู้มาก่อนนะว่าจะมีอันเนี้ยมาเออคือถ้าไม่ใช่เจนนิสนะคือคนอื่นทำนี่ด่านะเออแต่นี่ไม่ด่าเออ
ตัวนี้นะคะเป็น cleansing balm stick ก็คือเป็นที่ลบหน้าแบบแท่งหรือเรียกง่ายๆว่า cleansing ยางลบ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเหมือนแบบเป็น smart cleansing คือ
อืม
เราอ่ะจะต้องลดการใช้สำลีทุกคนผู้หญิงแต่งหน้าทุกคนอ่ะคือแต่งหน้าทุกวันก็คือหน้าเหี่ยวแล้วป้าหน้าแบบเออมันใช้หน้าหนักแล้วอ่ะถ้าใช้สำลีถูอ่ะมันก็จะเกิดการบาดหน้าหรือว่าแบบระคายเคืองเออทำให้รูขุมขนกว้าง
โลกร้อนด้วยปะได้ปะเกิดขยะเออ
จริงใช่โลกร้อนด้วยก็คือปกติมันจะมี cleansing แบบกระปุกใช่ไหมทุกคนมือมันก็เลอะแต่ cleansing ตัวเนี้ยคือขนาดพกพาแล้วเราอะสามารถทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ด้วยอย่างเช่นแบบดูดูซีรีส์อย่างเงี้ยเราก็ลบหน้าได้ด้วย
เอ้ย packaging ดีอ่ะ
ใช่หอมด้วย
เอ้ยยังไงอ่ะเอ้ยแต่มันน่าสนใจมากนะเอาจริงๆคือเขาเรียก cleansing อะไรนะ
cleansing balm stick
cleansing balm stick
ใช่
ยังไม่เคยเจอมาก่อนที่ไทยมีขายไหม
เจ้าแรกเจ้าเดียวในไท
โอ้โห
ย
อ่ะวิธีใช้คือยังไงนะ
วิธีใช้ก็คือนี่ถ้าสมมติว่าแต่งหน้าไม่ต้องโดนนงโดนน้ำเลยหยิบแท่งขึ้นมาแล้วก็ถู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 จนกว่าเนื้อ
อืม
balm จะออกมาใช่ไหมแล้วก็นะอะไรที่เป็นพวกกันนงกันน้ำอย่างเช่นแบบ sunscreen เงี้ยผู้ชายก็ใช้ได้อายไลเนอร์ waterproof ก็ใช้ได้ลบออกหมดเลยมาสคาร่า waterproof ก็ใช้ได้ถูถูแล้วที่สำคัญมันนวดหน้าได้ด้วยที่ทำออกแบบในรูปแบบขนาดนี้มามันสามารถเข้าร่องจมูกได้ด้วย
อา
แล้วตัวเนี้ย่ มันใช้ natural oil ต้องบอกก่อนว่าเวลาเราใช้ cleansing balm อะส่วนใหญ่ใช่ปะเราไม่เคยดูหลังผลิตภัณฑ์เลยว่ามันเป็น natural oil หรือ mineral oil mineral oil อะไม่ดีเพราะมันผ่านกระบวนการปิโตรเลียมซึ่งมีมีผลวิจัยออกมาแล้วด้วยว่าก่อให้เกิดการอุดตันแล้วก็เกิดสารมะเร็ง
อืม
เออแต่ว่าตัวนี้ใช้ natural oil ซึ่ง oil ที่ใช้อะเลือกใช้เออพืชจากทะเลทรายเออก็คือมันดีมากแล้วยิ่งถูตรงร่องจมูกใช่ปะถูวนไปเรื่อยๆอะเหมือนตอนล้างหน้าออกมาใช่ปะแล้วซับหน้าให้แห้งอะจับตรงจมูกอะมันเม็ดเขาเรียกว่าอะไรอะไอไขมันอุดตันอะมันหลุดออกมาเป็นเม็ดๆเลยเพราะว่าไอตัวเนี้ยมันเข้าไปแทนที่
เฮ้ย ใช้ง่ายว
ใช้ง่ายพี่ลีด
ิ ภูมิใจกับน้องอ่ะภูมิใจกับน้องอ่ะเออ ภูมิใจอ่ะไม่คิดว่าเขาจะทำอะไรอย่างนี้ได้อ่ะเออดีใจอ่ะเออเขาใส่ใจแพคเกจจิ้งแบบสวยมากเลยอ่ะแล้วก็แบบมี screening อะไรเรียบร้อยแล้วมันแบบดูดีอ่ะเนี่ยดูซิแบบน่าใช้อ่ะเหมือนปะเหมือนที่ทาจักรแลปะ
<laughs> ใช่ คล้ายๆยาก
<laughs> เออขอเสียงปรบมือให้กับแบรนด์เจนจากน้องเจนิสตาด้วยครับ Masterpiece ของเขา
ตั้งใจทำนานมาก
เออ ตัวแรกที่ออกมานะครับทุกคนฝากไปอุดหนุนเจนนิสด้วยนะครับ นี่ก็มาช่วย tie-in เขาโดยไม่รู้ตัวเหมือนกัน
เดี๋ยวขึ้นช่องทางติดต่อให้ทั้งหมดนะคะ
เออ
เจนบิวตี้ ดอท ที เอช ค่ะ ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะ Shopee TikTok และที่สำคัญนะคะ TikTok เนี่ย มีการปักตะกร้าเจนให้ Affiliate เนี่ย แท่งหนึ่งร้อยสามบาท ซึ่งถือว่าเยอะมาก
ฮะ
ค่าในหน้า
ร้อยสามพัน affiliate
ใช่
ฉันได้ไหมจ๊ะ ฉันปักได้ไหมจ๊ะ
เธอปักแล้วก็ฉันบอกให้เธอทำคลิปไง
เธอเอาเธอเอาคลิปเธอเอาคลิปฉันไปปักเลยจ้ะ เออ เอาคลิปฉันไปปัก
ไม่เอาจะได้อยากได้คลิปใหม่
ฉันจะเอาคลิปนี้ไปปักเลยจ้ะ ตัดตรงนี้เลยจ้ะ ปักเลยจ้ะ ฉันจะเอา affiliate จ้ะ เธอใช้ดีจ้ะ เจนจ้ะ ใช้ดีจ้ะ
ยังไม่ลองใช้เลย
อ่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับเจนนิส เจนิสตา
เย้
นี่ไง รบกวนฝากผลงานหน่อย ตอนนี้มีอะไรอยู่บ้างก่อนที่จะจากไปในวันนี้
ก็ขอเอ่อฝากช่อง TikTok แล้วกันค่ะ เจนิสตามี อา สามตัว แล้วก็ตอนนี้กำลังจะถ่ายทำเรื่อง Zomvivor ค่ะ เป็นซีรีส์เกี่ยวกับซอมบี้ค่ะ
จะบอกว่าหน้าเราเป็น
เราไม่เป็นซอมบี้เรา อุ๊ย บอกไม่ได้
เอ้ยบอกไม่ได้ spoil ไม่ไดู้อ่ะโอเค
ให้ไปด สิ
เดี๋ยวค่อยรอติดตามชมกันต่อไป
ใช่
อ่ะ มี YouTube ด้วยเนี่ย ช่อง YouTube ไม่ฝากหรอ
ขี้เกียจทำและ
อ่ะ
และสุดท้ายท้ายสุดขอบคุณมากค่ะ แองจี้
อ่า
เจน cleansing หรือว่า cleansing ยังลบไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ ฝากเอ็นดูด้วยนะคะ เพราะว่าตั้งใจทำมานานมากเลย ฝากด้วยนะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ค่ะ คุณหมอเหมาะกับคุณหมอมาก เพราะคุณหมอชอบเดินทาง
ค่ะขอบคุณครับ อ่ะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์นะครับ แล้วก็อยากให้ใครมารายการเพื่อนมาหมอของเราเนี่ยก็เขียนแนะนำมาได้นะครับ หรืออยากให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็เขียนแนะนำมาได้นะครับ ส่วนวันนี้ไปก่อนแล้วเนาะ
ไปกันเถอะ
เดี๋ยวไปล้างหน้าก่อน เพราะว่าแต่งหน้ามาทั้งวันแล้วต้องไปล้างหน้าออก เออ ว่าจะใช้เจน cleansing balm stick <laughs>
cleansing ยังลบพอ
อ๋อเออว่าจะไปใช้เจน cleansing ยางลบเออ
เออ
เนาะอ่ะบ๊ายบายแล้วทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
เจอกัน อีพี หน้า สวัสดีครับ